แชมป์ขายมีดสวัสดีครับ สิ้นปีนี้นะครับแชมป์ขายมีดมาแจ้งข่าวอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ทางร้านแชมป์ขายมีดนะครับมีมีดเหน็บอรัญญิกเข้ามาแล้วนะครับตัวอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับนี่คือมีดเหน็บขนาด สิบสอง นิ้วนะครับแต่จริงๆนะครับในร้านตอนนี้นะครับมีมาทั้งขนาด สิบสอง นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว สิบ นิ้วนะครับมีมา สาม ขนาดยอดนิยมเลยนะครับที่สำคัญนะครับร้านแชมป์ขายมีดยังคงราคาเดิมมาให้พี่ลูกค้านะครับไปจนถึงปีใหม่เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังรอมีดเหน็บอยู่นะครับหรือที่สอบถามเข้ามาแล้วบางช่วงขาดตลาดไปนะครับตอนนี้มีมาแล้วนะครับมีดเหน็บอรัญญิกนะครับมีดเหน็บสารพัดประโยชน์นะครับใช้งานได้สารพัดประโยชน์หลากหลายงานเลยนะครับไม่จะเข้าไร่เข้าสวนติดตัวเดินป่าตัดไม้ตัดไผ่นะครับครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแชมป์ขายมีดพร้อมจัดส่งให้หลังปีใหม่เลยนะครับและแน่นอนนะครับมีดอรัญญิกร้านแชมป์ขายมีดนะครับมีฝักหนังมาให้แบบนี้ทุกเล่มนะครับพี่ๆสั่งไปนะครับได้ฝักไว้พกติดตัวได้เลยนะครับมีดอรัญญิกอยุธยาโดยร้านแชมป์ขายมีดนะครับรับประกันความคมและคุณภาพนะครับผลิตจากแหล่งมีดอรัญญิกอยุธยาแท้ๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับช่องทางการติดต่อสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแจ้งมาแจ้งสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ